สวัสดีตอนเช้าครับนานาทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับน้าหนึ่งคนชอบตกปลาครับ วันนี้ก็มาซ้ำหมายเดิมครับซ้ำหมายเก่า ซ้ำหมายเดิมเมื่อวานครับ ก็มาลองซ้ำดูครับ วันนี้ลมไม่แรงเหมือนเมื่อวานครับ ก็เลยลองออกมาดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองใช้กระดี่ตัวเดิมครับตัวใหญ่ครับ เบ็ดสามทาง2ตัวครับหน้าหลัง โอเคครับ เดี๋ยวลองดูครับ น้ำยังลึกอยู่ครับ ต้องใจเย็นๆค่อยๆกอเลยครับ ไปครับ เช้านี้ปลาขึ้นหาตัวอยู่ครับ แต่ยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอม เอาแล้วครับ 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 มาแล้วครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่เอาครับเมื่อกี้นี้ ลองดูครับ ลองดูว่าถ้าเราหมุนเร็วขึ้น ให้เหยื่อมันขึ้นมาเลยพื้นดินสักศอกหนึ่งครับ มันจะกัดไหมครับ ก็เลยหมุนให้เร็วขึ้นครับ มาแล้วครับตัวนี้ ไซส์สวยครับ ประมาณสัก 4 ขีด 5 ขีดได้ครับ นี่ครับ แต้มแรกของเช้านี้ครับ มาแล้วครับ กับกระดี่ตัวใหญ่ครับ เบ็ดสามทางสองตัวครับ ตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับ หรือว่าจะไม่มีคลิปให้ดูซะแล้วครับ โอเคครับ แต้มแรกของเช้านี้มาแล้วครับ สวยงามเลยครับ เยี่ยมครับ